ครับ สวัสดี กับ FC รุจิChannel ทุกท่านครับผม วันนี้ ครับ ทางรุจิChannel ได้เข้ามาปรับที่ ถมมาแล้วก็ขุด ในบริเวณบ้าน ที่ก่อสร้างนะครับวันนี้ ขุดหลุม อันนี้ปรับบริเวณพื้นที่ครับ ถมที่เรียบร้อยครับ ถมและปรับ ให้เรียบร้อย เสาทั้งหมดครับมี24ต้น บ้าน2ชั้น วันนี้ถมหลุม วันก่อนนั้นมาขุดหลุมครับ พอเรามาถมเรียบร้อยเราก็ต้องมาปรับให้เป็น ทำท้องคานก่อแบบท้องคานนี้ได้นะตรงนี้ไปอย่างเงี้ย ปรับให้เรียบร้อย เรียบร้อย ครับก็ถือว่าโอเคครับอันนี้ ไม่มีฝน ก็สามารถทำงานได้ง่าย เน้นให้การทำงานได้ง่ายครับ เราปรับแล้วก็ การเดินการทำงานการขนของ ก็จะได้ง่ายขึ้น ถ้าเราปรับแล้วก็ ระดับไม่ดี การเดินการทำงานก็ยาก เคลียร์ก่อนเขาว่าเคลียร์ลิง ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเราเคลียร์แบบเนี้ย การทำงานของผู้รับเหมาและก็ลูกน้องเขาก็ ง่าย สะดวก นะฮะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ บ่ได้ลงคลิปเมินเลย ตั้งนานไม่ได้ลงคลิป ก็ทำคลิปเหมือนกันครับ แต่ไม่ได้ลง วันนี้รุจิChannel ก็มีโอกาสได้ลง พอดีขับรถเองครับ ก็แทบจะไม่มีเวลาจะได้ถ่าย พอดีที่จับของโทรศัพท์ในรถมันหัก <laughs> ก็เลยบ่ค่อยได้ทำ ยังบ่ได้ซื้อมาเตื้อ <laughs> ยังบ่ได้ซ่อมครับ ครับผม วันนี้รุจิChannel ก็ขอขอบคุณกับทุกท่านครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอตั้งเฟซบุ๊กด้วยนะครับ ขอบคุณครับ